น้ำหวานใหญ่ ดูหัวน้ำหวานครับ ใหญ่ครับ อืม ตัวอ่อนนี่ชุบสองไปแล้วนะครับผม รังนี้ เดี๋ยวขอตัดเกสรก่อนด้วยครับ เกสรนี่ก็ครับทางนี้ นี่ครับผมเกสรครับ มีอยู่ครับผม มีอีกไหมครับ นี่เป็นน้ำผึ้งไปแล้วครับ ว่โอ้ โอ้โหหัวน้ำแบบใหญ่โต โอ้โห นี่ก็หัวน้ำหวาน มาครับ หลายรูครับรังนี้ ใครสนใจน้ำผึ้งก็ทักแชทมาได้นะครับทางเพจพานตี๋เชียงใหม่หรือว่าเพจตี๋ยายครับ เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ครับ หรือจะมารับเองที่บ้านก็ได้ครับ เดี๋ยวขอดูตัวอ่อนอย่างน้อยกันนะครับ ตัวอ่อน ตัวอ่อนเก๋ ส่วนตัวอ่อนผมจะเอาไปน้อยนะครับผม เอาไปที่เอาไปได้ครับ ตัวอ่อนครับผมจะเอาไปแค่นี้พอนะครับ ส่วนที่เหลือนี่ผมเอาไปด้วยครับผม ผมก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับใครชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจตัวนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ